สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ชักจะบานปลายนะครับเรื่องราวระหว่างทางด้าน ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ แล้วก็ คนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก่อนหน้านี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้มาพูดถึงคนชื่ออานนท์ ผมก็ได้เล่าไปในคลิปที่แล้ว ถามว่าอานนท์ไหน นะอานนท์ไหน แน่นอนครับการเขียนของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินั้น ก็ หมายถึงดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อย่างแน่นอน ล่าสุดครับดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ก็เลยมีการเขียน เฟซบุ๊ก ตอบไปทางด้านคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับ บอกว่าเรียนท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผมอ่านที่ท่านเขียนถึงกระผมด้วยความอนาจใจในโวหารแบบพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนซึ่งเก่งไปด้วยโวหารมากกว่าการกระทำพรรคนี้พูดเก่งผลิตแต่นักพูดและดีแต่พูดมากเกินไปหรือไม่ จริงๆคนทำงานก็มีที่ทำงานอย่างเดียวไม่พูดมากเลยก็มีเช่นคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช ผมไม่แน่ใจว่าท่านมีผลงานดีเด่นขนาดไหนขณะที่ทำให้รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้สอบตกล้มคว่ำขมำไม่เป็นท่า การที่ผู้อาวุโสระดับรองหัวหน้าพรรคใช้โวหารระดับต่ำๆให้คนอื่นเป็นเปรตและหาว่าคนอื่นโหนสถาบันช่างไม่แตกต่างอะไรกับที่ นายทไง สุวรรณทัศน์อดีตสสประชาธิปัตย์ให้คนไปยืนตะโกนกลางโรงภาพยนตร์ว่าปรีดีฆ่าในหลวง การที่ท่านออกมากล่าวหาว่าผมทำให้สถาบันตกต่ำและกล่าวหาว่าผมโหนสถาบันแสดงว่าท่านไม่มีอะไรจะกล่าวหาแล้วไม่มีอะไรจะตอบโต้แล้วและแปลว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์มากจนมีคนที่มีทัศนคติในทางตรงกันข้ามต้องออกมาเล่นงานผมกล่าวหาผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดโวหารของท่านที่เข้าข้างเด็กล้มเจ้าราวกับท่านเป็นพวกล้มเจ้าเสียเองที่มักที่มากล่าวหาผมไม่รู้ว่าท่านคิดอย่างไรกันแน่ถึงได้ไปเลือกข้างเด็กล้มเจ้าขนาดนั้น ผมไม่ได้คิดว่าไปดีเบตผมคิดว่าไปสอนหนังสือให้ความรู้เด็กด้วยเมตตาครับท่าน ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นปราชญ์ผมไม่ยกหางตัวเองขนาดท่านอดีตรัฐมนตรีสอบตกและเวลาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในสมัยหนึ่งก็ออกมากระฟัดกระเฟียดรุนแรงอย่างคนไร้วัฒนธรรมที่อกหักซ้ำแล้วซ้ำอีกตำแหน่งคงหอมหวานและเป็นคนที่และเป็นที่ต้องการมากกระนั้นหรือครับท่าน ผมเรียน ผมเรียกว่าท่านท่านเรียกผมว่าเปรตไม่เป็นไรเปรตจะอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้ท่านนะครับ กราบคารวะและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงปลอผมลืมเขียนไปว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรหาคนทำงานให้เก่งทำงานให้เป็นและพูดให้น้อยลงชาวบ้านเขาเบื่อโวหารแล้วมันไม่มีสาระและไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาติขออวยพรให้ท่านสอบผ่านในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นไม่สอบตกซ้ำอีก เพื่อให้ท่านได้มีมูลค่าอะไรกับเขาบ้างอ๋อผมใคร่ขอถามว่าเวลาเกิดวิกฤตทำไมไม่เห็นนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ออกมาปกป้องสถาบันเลยผมเองไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่มีตำแหน่งอะไรแค่เป็นครูสอนหนังสือและเป็นประชาชนผมต้องทำงานหนักมากรวบรวมข้อมูลค้นคว้าด้วยตัวเองสอบถามผู้รู้และปราชญ์ตัวจริงแล้วนำมาเขียนมาเรียบเรียงมาเตรียมออกไปพูดในที่สาธารณะผมทำอย่างนี้จริงๆวางแผนทำงานอย่างรอบคอบผมขอให้ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนักการเมืองที่พูดว่ารักสถาบันได้ทำหน้าที่ปกป้องสถาบันอย่างที่ผมทำไปบ้างแล้วจะได้ไหมครับกราบขอร้องจริงๆครับท่าน นะครับแล้วก็แชร์โพสต์ของ กรณีที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เขียนถึงดร.อานนท์เอาไว้ด้วยนี่แหละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บอกว่าอาจจะ เป็นจากแก้วที่มันร้าวตอนนี้อาจจะถึงกับแตกนะครับเพราะว่าการใช้สำนวนโวหารตอบโต้กันไปมาท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ความบาดหมางระหว่างดร.อานนท์กับคนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นยิ่งมากขึ้นและก็ยิ่งจะห่างเหินมากไปกว่านี้ อย่างไรก็ลองคิดกันดูดีๆนะครับว่า